มาดูการบูรณาการในการช่วยเหลือ
เยียวยาแต่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเหมือนมีสายทางบ้านไหมฮะเหมือนมีสายทางบ้านรออยู่เมื่อสักครู่นี้ถ้า
อ่ะยังไง ครับ
เป็นคุณวีระนะครับมีคุณวีระนะ
คุณวีระเป็นท่านรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเดี๋ยวท่านจะมาคุยเรื่องการบูรณาการ
อ๋อครับ อีกสักครู่
Big Cleaning Day กันหน่อยนะครับแน่นอนที่สุดว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานระดมทุกสรรพกำลังในการที่จะมาช่วยฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ให้กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วครับเราจะไปพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับท่านวีระขุนชัยรักษ์ครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ อืม ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณบอลครับครับคุณบินครับสวัสดีครับ
ครับครับมีพี่ป๋องกับบินนะครับท่านครับตอนนี้ทราบว่าใน
ครับ
ครับ
พื้นที่เนี่ยโอ้โหทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยลงไปในพื้นที่มีการระดมพี่น้องนะในสังกัดเนี่ย
อืม
ลงไปช่วยเหลือ มีการให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างไรบ้างครับท่านรองครับอยากเล่าให้ฟังหน่อยครับท่านครับ
ครับผมนะครับก็จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านมีความห่วงใยเรื่องนี้มากครับ
ครับ
ในช่วงที่น้ำท่วมนะครับก็ดูแล้วสถานการณ์ดูรุนแรงนะครับแล้วก็ช่วงที่น้ำลดเนี่ยสถานการณ์ก็รุนแรงไม่ยิ่งกว่าเลยนะครับ
โอ้
ครับ
โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ
ครับ
ซึ่งวิกฤตมากนะครับน้ำท่วมแล้วก็มีความเสียหายโดยเฉพาะด้านชั้นล่างนะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ มีทั้งคนป่วย
ครับ
ญาติคนป่วยรวมถึงประชาชน บริเวณข้างเคียงที่มาอาศัยพักพิงเนี่ย
ครับ
รวมคนจำนวนเป็น สองพัน ถึง สามพัน คนเลยทีเดียวครับ
ครับโอ้โหเยอะเลยทีเดียวทีนี้มาถึงภารกิจหลักในรอบนี้ดีกว่านะครับที่ท่านและก็ทีมงานได้ลงไปคือเรื่องของการทำความสะอาดครับ Big Cleaning เห็นบอกว่าตอนนี้ทำอย่างต่อเนื่องทำทุกวันเลยถูกต้องไหมครับท่านครับมีการบริหารจัดการอย่างไรครับเนี่ยที่จะให้มีความต่อเนื่องขนาดนี้ครับ
ครับ ครับก็ก็คือทางกระทรวงนี้ก็ส่วนที่กำลังจากกรมอุทยานเป็นหน่วยงานหลักกรมป่าไม้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมถึงทุกหน่วยในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็มาร่วมกับนะครับศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจของรัฐบาลนะครับสปกชนะครับส่วน
ครับ
ครับ
ส่วนหน้าซึ่งมี ทาง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดอยู่นะครับโดยแม่ทัพภาคที่สี่เราก็จะแบ่งกำลังส่วนนั้นไปส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะดูแลวัดโรงเรียนมัสยิดศาสนศึกษาอนามัยต่างๆก็แบ่งกันแล้วก็รวมถึงดูแลบ้าน ของลูกน้องของเจ้าที่ที่ได้รับความเสียหายโรงพยาบาล
ครับ
ต่างๆโดยเฉพาะโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยจัดไว้ถึง สามร้อยนายเลยครับ
โอ
โอ้
้
ฮะ
ครับ
แล้วบริหารจัดการต่อยังไงฮะหลังจากจัดกำลังวางกำลังแล้วเนี่ยครับอุปกรณ์อุปกรณ์นี้มาพร้อมเลยไหมครับหรือว่าต้องการการสนับสนุนอีกฮะท่านรอง
ตอนตอนตอนนี้มีพร้อมนะครับเรื่องกำลังกำลังคนและอุปกรณ์เนี่ย
ครับ อืม
อุปกรณ์มีรถฉีดน้ำมี เจ้าหน้าที่แม้กระทั่งเจ้าที่เองก็มีดูแลความปลอดภัยของเจ้าที่เป็นหลักด้วยมีถุงมือมีรองเท้าบูทรวมถึงเราจัดเตรียมยาไว้ด้วยนะครับเป็น
ครับ
ครับ
ยายาป้องกันโรคฉี่หนูก็จะแจกจ่ายเจ้าที่กินก่อนเข้าไปปฏิบัติงานเพื่อจะได้ไม่เกิดผลกระทบกับตัวเจ้าที่เองจะได้มีเวลามีเรี่ยวมีแรงไปช่วยเหลือเขาได้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับเรามีกำลังพลกว่าสามร้อยคนเวลาจัดเห็นว่าจัดเป็นชุดๆใช่ไหมฮะแต่ละชุดเนี่ยประกอบสักประมาณกี่คนแล้วต้องกระจายกำลังกันยังไงบ้างครับท่านรองครับ
คือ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 อย่างนี้
ครับ
ไม่ใช่สามร้อยนะครับขอขอขอแก้ไขเรื่องกำลัง
ครับ
กำลังเนี่ยเป็นพันกว่าคนเลย
โอ
อ่าค้รับ
กำลังในภาพรวมเนี่ยเฉพาะที่โรงพยาบาลเนี่ยเฉพาะที่โรงพยาบาลเนี่ยสามร้อยคน
ครับ
แล้วที่เหลือนี่จะไปดูแลถนนไปร่วมกับทางฝ่ายทหารทางฝ่ายปกครองเนี่ยดูแลถนนแล้วก็แบ่งแบ่งกำลังส่วนหนึ่งก็ผลัดเปลี่ยนเวรกันพักผ่อนเพื่อจะได้มีเรี่ยวมีแรงไปสู้ของวันต่อไป
อืม ครับ
อืมครับ
โอ้เข้าใจ
ครับผม
ครับปัญหาอุปสรรคเป็นไงบ้างครับแต่ละวันเห็นว่าไปทำตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมครับในการทำงานในขณะนี้ครับ
ก็ก็ต้องแบ่งกำลังกันนะครับแบ่งกำลังคนโดยเฉพาะต้องบางช่วงก็ต้องมีปัญหาเรื่องการจราการจราจรอะไรต่างๆก็ต้องมีปฏิบัติงานกลางคืนต้องแบ่งเป็นช่วงกลางคืนไปร่วมกับหน่วยทหารเนี่ยปฏิบัติการเป็นสามกะเลยนะครับก็มีช่วง
อ๋อ ครับ
หลัง จนถึงตีสามนะครับหลังสิบแปดนาฬิกาเนี่ยร่วมชุดเฉพาะกิจของทหารเนี่ยแล้วช่วงหลังตีสามเนี่ยก็จะเตรียมพร้อมเรื่องชุดครัวชุดอะไรเนี่ยเพื่อจะทำอาหารแจกจ่ายให้กำลังคนของเราเองรวมถึงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
โอ
อืมงั้นแสดงหมายความว่านอกจากภารกิจใหญ่ที่มาช่วยในการ
้
Big Cleaning แล้วเนี่ยท่านรองฮะกระทรวง
อืม
ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังมีการตั้งโรงครัวด้วยเหรอครับท่านฮะ
อืม
คือคือโรงครัวเนี่ยคือเรากำลังคนเยอะเมื่อส่วนที่กำลังเป็น เป็นพันกว่าคนเนี่ยพอพันกว่าคนโดยปกติแล้วเนี่ย กรมอุทยานเนี่ยกรมป่าไม้หรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็จะมีภารกิจด้านทรัพยากรเนี่ยเรื่องไฟป่าก็ดีเรื่องดินถล่มหรืออะไรต่างๆก็มีเนี่ย
อืม
เรามีครัวสนามเป็นปกติอยู่แล้วที่เรามีอยู่อยู่เดิมอยู่แล้วแล้วเราใช้ในการบำรุงกำลังของเราแต่ครั้งนี้เราส่วนที่กำลังมาเนี่ยก็ใช้รถครัวสนามแล้วก็ดูแลเจ้าที่ของเราเพื่อให้ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ครัวของเราก็มีเพียงพอที่จะแจกจ่ายดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอีกนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยทั้งกำลังพลของเราซึ่งไปเป็นพันนะนะฮะแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับที่อาจจะจำเป็นต้องต้องใช้รับเรื่องของสิ่งของอาหารเหล่านี้ด้วยครับที่เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยกันบ้างครับเนื่องจากว่าเอาละ
ครับ ครับ
จุดที่เราไปเนี่ยบางพื้นที่อาจจะทำความสะอาดได้อย่างไม่ไม่ทั่วถึงอาจจะมีสิ่งปนเปื้อนอะไรต่างๆเราได้มีมาตรฐานการดูแลสุขอนามัยของของทีมเราอย่างไรบ้างครับพันกว่าคนเนี่ยนะเพื่อไม่ให้เพื่อให้ปฏิบัติการได้อย่างมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
ครับ
เบื้องต้นเกี่ยวกับโรคที่ผมเกริ่นไปนิดหนึ่งแล้วนะครับก็
ครับ
ยาก็เป็นห่วงเหมือนกันโรคฉี่หนูน้ำกัด
อืม
โอ้
เท้าเนี่ยก็ให้ยาเจ้าที่แจกจ่ายให้เจ้าที่กินยากันไปก่อนแล้วก็เฉพาะระหว่างปฏิบัติงานเนี่ยพวกถุงมือ
โอ้
พวกรองเท้าบูทอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เตรียมแจกจ่ายให้เจ้าที่ให้กำลังพลต่างๆเนี่ยเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานครับ
ครับ ครับ อืม
ครับ
เหมือนเหมือนเราก็ต้องดูแลกำลังพลของเราด้วยนะในการปฏิบัติงานให้
อ่าใช่
ใช่ครับใช่ครับ
กับประชาชน
ครับตอนนี้ยังอยากรับการสนับสนุนอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมฮะท่านรองอธิบดีครับ
ครับตอนนี้ตอนนี้ในส่วนของของกำลังเราเนี่ยกำลังคนเนี่ยเพียงพอแล้วแล้ว
ครับ
ครับ
แค่เราจัดหมวดหมู่ ประสานงานแบ่งงานกันให้ได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ครับ
อืม
อืม
แต่สำหรับเรื่อง เรื่องเวชภัณฑ์ยาอะไรต่างๆเนี่ยถ้า ถ้า ทางพี่น้องประชาชนท่านอื่นที่รับฟังอยู่ที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือมาดูแลทั้งต
คัรับ
วประชาชนเองตัวเจ้าที่เองของเราก็ก็ตรงนี้ก็ไม่ขัดข้องนะครับก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะครับ
ครับ
อือฮึ
มาสอบถามเรื่องการแจกจ่ายอาหารที่จะเข้าสู่ชุมชนเพราะทราบว่าตอนนี้มันก็จะมีหลายชุมชนด้วยกันที่อาจจะต้องการอาหารนะทางเราได้มีการบริหารจัดการหรือว่ามีการประสานงานกับในชุมชนยังไงบ้างนะครับในการที่จะไปส่งอาหารเหล่านี้ครับ
เรื่องเรื่องอาหารเกี่ยวกับชุมชนเนี่ยเนื่องจากมีครัวสนามเบื้องต้นน่ะเบื้องต้นทาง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 กระทรวงเองเนี่ย เจ้าพิจารณาเรื่องเจ้าที่ของเราเป็นหลักอยู่แล้วเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานเพราะเจ้าที่เราต้องบูรณาการร่วมกับทางหน่วยทหารทางปกครองในร่วมกันเน้นของเราเป็นหลักแล้วและที่เหลือก็เพิ่มเติมไปสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนตามที่หน่วยงานข้างเคียงร้องขอนะครับ
ครับ
เพราะว่าการ
ครับ
โอ้
ช่วยเหลือจะได้ตรงจุดต้องเน้นจังหวัดเป็นหลักนะครับ
ครับ
จังหวัดท้องที่ท้องถิ่นเป็นหลักนะครับ
อ๋อประสานกัน
ครับอ่ะท้าย
ครับ
ครับประสานกันและที่สำคัญอาหารของเราเนี่ยต้องเน้นต้องต้องสดต้อง
สุดแล้ว ท่าน
อ๋อ
ใหม่ต้องสุกเพราะเราจะไม่ไม่ยอมให้เกิดใครมาป่วยใครมาท้องเสียหรือ
อืม
ครับ
มีอะไรซ้ำอันเกิดเหตุจากอาหารเราอีกนะครับ
โอ้ ครับ
ครับท้ายสุดแล้วฮะอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวใต้กันหน่อยไหมฮะท่านรองอธิบดีครับ
มา
ครับก็ก็เรื่องนี้ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับ
ครับ
ก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็ท่านก็ติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดถึงแล้วก็แล้วก็นะครับกำลังทุกคนท่านก็ให้ดูดูแลอย่างเต็มที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปโดยเร็วนะครับ
ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับ
เอาละครับขอบพระคุณ ครับ
ท่านรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับท่านรองวีระขุนชัยรัตน์ขอบพระคุณมากครับ
ครับ โอ้ ครับครับสวัสดีครับเป็นพันกว่านายพันกว่าคนนะฮะที่ลงไปในพื้นที่กระจายกันนะครับมาจากกรมอุทยานกรมป่าไม้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมากันทั่วกันทั้งกระทรวงเลยนะครับท่านรองนายกท่านสุชาติชมกลิ่นก็บอกแล้วนะครับว่าตั้งแต่วันแรกเลยท่านก็ลงไปให้การช่วยเหลือนำสรรพกำลังทั้งคนทั้งเครื่องไม้เครื่องมือทั้งยานพาหนะต่างๆที่มีของกระทรวงเนี่ยลงไปช่วยเต็มที่เลย
สวัสดีครับ ใช่ อืม ครับ
ทุกภารกิจนะครับแล้วนี่หลังจากที่ช่วยชีวิตเรียบร้อยแล้วการเข้าไปฟื้นฟูก็ยังส่งเนี่ยกำลังพลของตัวเองเป็นพันนายฮะเข้าไปในพื้นที่แล้วมีการตั้งศูนย์ส่วนหน้าด้วย
อ่ะ ใช่
ที่สวนสัตว์สงขลานะครับสำหรับใครถ้าต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนเช่นสมมติบ้านตัวเองเนี่ยโอ้โหมันหนักหนาสาหัสจริงๆแล้วไม่มีกำลังพอไม่มีแรงไหวที่จะทำความสะอาดบ้านตัวเองแล้วเนี่ยนะครับสามารถไปร้องขอได้เพราะว่าภารกิจหลักๆตอนนี้ก็คือเร่งฟื้นฟู
อืม
สิ่งของที่เป็นสาธารณกรวัดโรงเรียนนะครับสิ่งของอสิ่งใช้สถานที่ที่ที่ทุกคนต้องใช้งานร่วมกันเนี่ยนะครับก็จะมีทางหน่วยของทสเข้าไปแต่ถ้าบ้านเรือนไหนที่มองว่าตัวเองเนี่ยไม่ไหวจริงๆหมดแรงแล้วในขณะนี้สามารถร้องขอได้นะครับติดต่อได้ที่ทางท่านทสจของจังหวัดสงขลาได้เลยนะครับตั้งอยู่ที่สวนสัตว์สงขลาส่วนหน้าอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับ
ครับ อ่า ครับนอกจากกำลังคนแล้วมีโรงครัวด้วยนะเออโรงครัวเนี่ยนอกจากคือเป็นโรงครัวให้บริการสำหรับในส่วนของกองกำลังของทสที่มาทำการแล้วเนี่ยบางส่วนก็ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
ใช่ ถูกต้อง
ไปตามซอกตามซอยต่างๆเนี่ยนะครับที่กำลังได้รับความเดือดร้อนแล้วก็คือเป็นการช่วย
อืม
แบ่งเบาภาระของหน่วยงานหลักๆที่เรื่องของการทำครัวไงบิน
ถูกต้อง ถูกต้องคือพันนายพันคนเนี่ยถ้าสมมติทางทสไม่เตรียมไปเองแล้วต้องไปใช้บริการร่วมกับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนอยู่
ฮะ ครับ อ่า
หนึ่งพัน คนก็ไม่น้อยนะแต่ทางนี้เนี่ยพอถือว่าตัดไปเลย
ใช่
หนึ่งพันเดี๋ยวทางทสทางกรมเนี่ยดูแลกำลังพลของตัวเองเองนะครับและที่สำคัญยังมีเหลือเผื่อไปนะครับแจกจ่ายให้กับคนที่เดือดร้อนในพื้นที่ด้วยอันนี้
อืม ครับ
น่าชื่นชมมากเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยว